แข้งอะขาได้ค่ะ
สบายดีสบายดีเนี่ย
แกมะขามแซ่
สบายดีเก็บขาม
แกมขามขาย
งานสั้นสูงหาเงินสั้นสูง
โอ้
ทำงานบ่
หลังคนลังแข็งยังไม่ได้จักบาท
เพื่อที่ได้เงินเรามันธรรมดาได้
มันหมากใหญ่เนี่ยก็พอแก้ได้มันได้หลายใบ
เจ๊เติม
มะขามโค้ง
เดียวนี่ปกตินะ
จากไหนยังบ่ทันได้ลงใกล้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้
นูแม่นนัวมือเทิบอันกับมือแม่ใกล้กันด้วยกันก็มือนะครับมันต้องเรื่องที่เก้าไปมันนะครับนะครับ
อืม
ยินเสียงมันเราไปเล่นแล้วมันก็
อืม
มีอย่างนอนเขาชุดนั่นมันทุกกัน
เออ ยังหมูเทิกกันแล้ววนหมูแม่ อืม
กันบ่มูก็ได้
ใช้หม้อหน่อยๆมันจะสมเลย
โอ้ย
ก็สมแล้ว
ลูกพี่ว่ามันพอชมแล้วลูกพี่ว่า
จับก้นมันใส่บ่จับมันขึ้น
<laughs> น้อยๆหนึ่งวะ
จับที่
แกมะขามขายพี่น้องเอ้ย
ทำนะคนรีดน้ำเสื้อผสมเลยได้ครับ
นี้
เอาเวลามันเกตสูงมากมันก็ใช้เวลาหมดเลยก็ไอ้ดิ
ยันน้ำเสือมันบ่แข็งแห้ง มันยังน้อยโพด
เขา หมูน้อยเองดี
ว่าอันแม่มินนี่คือบ่ไปอันถ่ายเอาพัวนี่แกอันรถไปแกรถมาเก็บกวนขนาดว่า
เข้าห้องน้ำล้างจะเสี้ยวเว้ย เฮ้ยจะเป็นหยัง
เขาก็ไปตามอันนั้นเลยเนาะ
อ้าว
เชื่อมันบ่โง่นะ
โอ้ยก็โง่อะไรเนาะ
ของน้ำลังเหรอ
เอาเฮือรถไถนี่หัวหน้าใส่ซาเล้งไปส่งเขา แล้วก็แก้มาอีกอ่า
ใส่ของตัวเองมา
ใส่ของตัวเองมา เขาโอ้ยไปแต่จะขี่น้ำแท้เขาไปตะคักอะไรว่าเป็นว่าแม่นรถพ่วงเขาว่ะ
มาเสร็จ
เออใส่ซาเล้งมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อยังนะผมกระลึกกระกักอยู่ผมโอ้ยลบลบลบเช็ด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 โอ้ยพูนพูน
ลงหันพอแห้งเลย
จะเฮ็ดกินยังดอกกระลุกคุกคั่วอยู่เนี่ย แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้ส้มค่ะ
ยังตามเบื่ออยู่
จ้า
อ๋อ
สบายดี
สวัสดีพี่น้องมาดูแกงไม้ ทางนี้กินข้าวปุ้นทางนี้ ไอ้ที่เอาถ้วยสิบบาท
อืม
ห้าบาท
เอาตัวจ้าบาทได้
โอ้
เอาได้ตัวที่
เดียวถ้วยใหญ่ใช่เพิ่น มันกับมะขามสามโลเลยแล้วขนาดนี้ พอพูดมาเป็นงานแล้ว
มาสู่ทีมงานอีก
โอ้ข้าสิว่าอีอันนี้ งานได้กูสิบ่บอกมันหรอก ไปทำงานได้ก็หอมมาสู่ทีมงานของงาน
คุ้มขนาดบ่
คุ้มขนาด ย่างไปบนนี้พี่ตามมาก็จะทำก็ได้ไปเที่ยว จัดกันไปถ่ายเรากินกินเนาะ ปลาจักจับ
เน้นเน้นเลยป่ะ
เหยื่อไม่เน้น
เนื้อเน้นเนื้อ
บ่เน้นเหยื่อ
บ่ เหยื่อไว้น้องไฟ
ปลาเน้นต่อเน้นเสร็จ
แมน
เอาน่ะสิลงเกลือหมูก่อนพี่น้องเอ้ย
หลายคนพอร้อย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินพี่น้องเนาะเอาสิลงเกลือหมูซะก่อนให้แม่ไม่นี่เป็นผู้ทายไปนะ
เรียบร้อยพี่น้องจานละสามบาทสามบาท ขึ้นมาป้า
ใส่น้ำให้พ่อเอาใส่น้ำให้แน่
ใส่น้ำให้พร้อมขึ้นมาเลย อันนี้ของตัวเองอันนี้พี่น้องนี่แยกไว้
แย่กว่าอีก
ใส่กินน้ำลัง ห่อมาแต่งานอันผูกแขนร้อยหนึ่งทั้งกินทั้งห่อ อันเขาว่างานหนาบ่บอกมันดอกอีกอันนี้เขาว่า อืม
เงินร้อยเดียว
อืม แถมไปสองคนอีก
อันนี้เนี่ยเขาว่าตะกี้นะช่อยชาวบาทตู้กินจน
อืม ขึ้นมาขึ้นมางัดสังงัด
เมื่อนี้มันมันมันแบบมีชาวนะ
อืม
ที่น้าวงไว้หันพี่ เห็นบ่พี่
เฮ้ยเขาเจ้าคือสิบ่หมักใบมะกรูดเอาใส่ให้ละสาวนี่นะ
เจ้าน่ะมาก
อืมเขาสิตักที่เบิ่งละสาวสิตักออก
ยัง น้ำตาลมันมีได้ลูกมันเบิดแล้วน้ำตาลนะ
มันแซ่บมันหอม มาเด้อลุงมาเด้อ มาอันยังเกาะ ลุงอันยังเกาะลุงผ้าแดง มาผ้าแดงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย นางไอ้ผัดบริมามือนี่ผัด มาแต่ไอ้ผ้าแดง มากินข้าวปุ้นกันลุง สั้นบ่ให้ได้ ขึ้นมาเถิงพี่ ไอ้ผ้าแดงของน้องนางคำมาแล้วจ้า ขึ้นมาเถิงพี่ลุง อันผู้สาวก็มาหดสวนสอยมือหนึ่ง เพิ่นว่าอยากมาอีกอยู่หักย่านอันไอ้ผ้าแดงบ่หับเพิ่นว่า
มากินข้าวปุ้นมากินข้าวปุ้น
โอ้ มามามาใส่น้ำให้เรียบร้อยกินเบิดเด้อ
จะมาเจอข้าวปุ้น
ห่วยโชคดี
อันนี้เป็นแต่อยากมาคู่มืออยู่
เบิดโชคดีน้ำผ้าแดงหั้นแล้วอืม
ใส่น้ำให้คักแน่
อืม
โอ้ยมาดามเฮาคือชดวับชดวับ
โอ้ย
ล้างมือกูเด้อ
ล้างแล้วเฮา
หรือเจ้าสิอันอันน่ะลุง อันนางไอ้บ่มาเลยเอาอัน ป้าข่อยเนาะป้ามาดามข่อย
เปลี่ยนใจวะ
เปลี่ยนใจบ่
อ้ายผาแดงพี่น้องเอ้ย
มา
ใช่น้ำมอนถกที่ทุกอย่างเลยมอน
อันไหน
ขาม
ผาแดงของน้อง
ยับมา แตกได้อย่าทื่อนะมันหลุดแตก
มาลุงมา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 
ของไผ่ใช้น้ำไว้คักแน่
เอฟซียังอยากเห็นหน้าอยู่เพิ่นว่า
โอ้ยเลย
ฮะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าสมกันเนาะว่าซั่น
คักแน่วะซะ
เออใส่น้ำคักแน่ให้โลได้
บ่แน่ บ่มีเจ้า
เหมาะสมกันขนาดเลยเพิ่นว่าอันเช้าคำกับบ่าวอันผาแดงนะว่าซั่นเพิ่นก็หน้าตาดีอยู่ว่าซั่น
ใส่ไปเลยตัวจะเอา
เอฟ ซี ว่า
มันแม่นผู้เลิกว่าหน้าตาดีนะ
เอฟ ซี เจ้า
เออแนะนำบ่
นั่น
ซื้อมาให้ลุงตรงแน่
อืมนั่งลงลุงนั่งลงนั่งลง
หมุนไปแล้วได้นี่ได้
นั่งหันแล้วนั่งหันแล้ว
เออบ่วงมา
เอฟซี
หลีกทางกันหลีกเด้อหมุนไป
เอาพี่นะเชิญ เชิญ
นั่งก็ได้
นั่งหันแล้วลุง
คักแน่
เอาเอาเอานั่งลงโลดลง
ลุงที่นั่งทางไหนเสีย ยืมให้แล้วนะ
เอาทางนั้นเออแล้วก็ถ่าย เอฟ
อื
ซี แล้วคือกันได้
ตัวนี้ห้องไพ่ตัวนี้
ม
เอาตัวนี้
น้องไผก็เอาโลดบ่ทันมีเจ้าดอก
อืมแล้วมีเจ้า
เจ้ายังผักปอกๆอยู่
บ้าตัวเสียงหยังเด้พี่น้องเอ้ย
ยังปะ
เสียงผักเคียงกระดังสนั่นอยู่
ปะติมปะติม มากินข้าวปุ้น นี่มา
เสียงเคียงกระดังแท้เนาะ
เฮ้ยเอามาให้พี่ตรงนี่เฮ้ย
เออให้เรานะจานนี่จานนี่เออ
ให้พี่ปลาแดง
โอ้วางมาหันแหละ
นั่งแล้วลุงเอ้ย
อืมเออ
พอดีกันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่าเด้อป้าข่อยได้อค่ะ
นั่งใกล้มาดามมาละ เอาไผมาบังแล้วบัดนี้
โอ้ย
อ่ะโอ้ย
โอ้ยกระเจ้าละแนมน้ำอยู่ อือ
อยากนั่งใกล้ก็บอกบอกเลย
เนาะป้า
อืมอืม ปินมาปินหาปินหาปินทางมุ้งปินทางมุ้ง
ใช้ปลานิดล่ะ
ยัง
ไปบังป้าคอยแล้วบอก
พูนเสียงอันเคียงกระดังพี่น้องเอ้ย
แค่แค่ท้องแกงน้ำไม้
เสียงผักเคิมเคิมเคิมอยู่
เย็นน้ำแล้ว เหรอ
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วน้ำ เห็นแล้วมาแค่ หมอนระวังงูมากินมะขามเด้อ แค่แค่นะห้องแกงน้ำไม้
กินกระปุ่นซุ่มพี่น้องเอ้ยทางในน่ะ ทั้งลาบซีนทั้งอันแกงหน่อไม้
ใช่จะแล้ว
จะเอาถ้วยได้ป่ะจะทำไม เออบ่ติ้มเรามีสมอแล้วมันจะกินกระปุ่นบ้านนะพวกปะจ๊ะ
ละมาและ แล้วไปเอาโนน้ำมาหรือเปล่า
แล้วไปเอามาข้าม
เออ
แล้วไปเอามะขาม
แม่นบอก
เออเลยสิแม่บ้านนะพวกเลยแล้วว่ะ
อืม
ได้ยินยาวานว่าเวกินกระปุ่นเพื่อนพี่น้องเลย
มันไผ
ปะติ้มเนี่ยเราอย่างมานี่เอาตัวนี้ให้เราปะ
อืม
มันคือบ่ปากบ่ว่า
ฮะ
เอา
ว่า
ว่า
เอา
ได้
ได้
เอาโอ้ยนั่ง
ซื่อๆอยู่
กินกินลุงกินกิน
มาดามคนยังกิน
พระอ่าเด้อเด้อพี่น้องเด้อผ้าแดงเด้อนี่
นางอายอยู่ไสบัด
นางไงบ่ได้มามีแต่ตัว
มีแต่ผ้าแดงบ่
มีแต่ตัวว่า นัดอันไอ้ผ้าแดงให้แหละสิไปหดสวนซอยมื้อแลง
อืมมามามาหด
ตัวอยู่สามมื้อบ่มา
สงสัยบักคำมันบ่ได้หดผักบัวเหี่ยวมันเลย
น่า
บ่มาหดแน่ มาที่บ่ได้เหี่ยวบ่
จะไปบุญบ่ป้า จะไปบุญบ่
ตัว ตัวลงว่านี่
บ่บ่ไป
หาว่าญาบ้านว่าอันมันเมื่อบ้านว่ามันสิแวกินกระปุ้นนะพวกเลยเพิ่นว่า
เด้เอา สิคืนมาพี่บอก
บ่ได้อัน
คืนมา
เมื่อมื้ออื่นจะก่อนว่ะ
อืม
สบายดี
อืมยับข้าวเออ
พี่น้อง
ใส่น้ำให้เรียบร้อย
ขอบคุณมาแต่ทางไรบัตรนี่ไผเลี้ยง
ดีสบายพี่น้อง
กระปุ้นมาแต่งานยังว่าอย่าเว้าหลายเทื่อมันอยากอายคน
เออ ราชการสิ
เออ
อายชัดๆอย่างนี้เลยอายคน
หมูอ้ายและสวยร้อยบาททั้งกินทั้งห่อ
เอ
อันนี้ซอยอยู่ไส
อ
มันนะครับ
เออ มันก็แนวมาแล้วทางที่
ไปงานผูกแขนกับเจ้า
เออเออ ใจแล้ว
อืมอร่อยอร่อย โอ้ยขึ้นมาสร้างคนนี้
ห่อมาฝากทีมงาน
มือนี้เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนอัน
เป็นครูเนาะ
เปลี่ยนครูเปลี่ยนครู จากฟ้าแดงนั่งไอ้กัน
เป็นพระแดงมาดามเนาะ ป้าหนุ่ยเป็นมาดามเด้อพี่น้อง
แม่เราว่าผู้ใดเป็นมาดานมาดาม
แม่ครับ
เออบ่จัก ผู้ใดเราว่าชูห้องไผเราว่า จะห้องลูกสาวเพิ่น รับหูเด้เปลี่ยนชื่อไหม
ป้าเอาบ่ของเฮานี่ ฮะ
ลูกสาวกับบุงเลย
หมอยาบ่น่ะเออป้าแล้วผัดบ่มักใส่ผัก
แม่กินลูก
เสียบๆพี่น้อง
แซ่บนี่เนาะ
เอาน้ำมันมาปรุงใหม่
นัวนัวเลยน่ะมันน่ะ โอ้ย
จะมาเอามาคามบ่เนี่ย
ว่าสิไปเอานั่นแล้ว
น่ะใส่ป้ามาคาวานเอามากินซุ่มน่ะแม่
ยังบ่ทันในมือฮอดซ้ำฮอดหน้าเลยกะ
เอา
อีเบลว่า มันสิอุ้มอีเบลทางอันนั้นเลย บ่เมื่อดอกว่ะ
นึกว่าเมื่อผ่านมา
อืม
ไปฮอดไป มันจะเมื่อว่ะ
อืม
ฮอดนะ ไปหากบบัดนี้
อืม
ได้กบ
ขอเฮ้อปฏิมาตะกี้คือปุ่นนะพวกแล้วบ่ว่าอย่าว่าว่าที่อีไม้กับแม่เมื่อบ้านว่าสัตว์ข้ามาสิเวบ้านน้ำพวกเพิ่นว่าบุญน้ำพวก
คือนำใช่พี่ วันชุดท้ายเพราะว่าจนเจียงชีวิต
ฟังเสียงฟังเสียงผักก็มีจังว่าชาโคนคักแน่ได้
หัวหน้าลุงกับพุ่นสิอูดอืดนะนี่
จัก เล่าอันห้านางไอ้บ่จัก
นั่งลงไปเลย
ยังแซ่บหานางไออยู่
อืม บ่นะ เอาไปทิ่มไว้ป่าซะก่อนนั่งไงนะ แซ่บบ่ลุง
อร่อยอร่อย จังซี่ อร่อยอร่อย
น้ำข้าวปุ้นนี่พอดีค่ะ
บ่มีเข่าบ่ดิ
เอายังก็ลุง
บัดนี้บ่มีข้าวบัดนี้
หัว
ข้าวบาดนี้เว้าไปเลยบาดนี้
ยังผักอยู่ด้วยนะยังผัก
กำลัง
ลงในติ๊บข้าว
ถ้ากินลันแกงหน่อไม้ดองก็ลุงเอ้ยคันแนวนี้นะ
กับกระปุ้นรับชื่นก่อน
อืม
ไปได้แล้วนะเราอยาก
มันแนว
อยากใช่ มันหอดท้องบ่
อันตักเอาน้ำมันติสะลุง
เนาะประจำน้ำมัน
จะมาแต่หน้าบ่อืม สงสัยหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยสงสัยหิวข้าวแห้งอืม
กินคันข้าวกับข้าวปุ้น
อืม นี่ลุงตักเอาน้ำมันเนี้ยจับนี่เอาบ่
อยากแต่น้ำมันนัวนัวได้
พอดีเลย พอดีพอดี
โอ้ย
น้ำบ่มีก็ว่าพอดี
อืม
มันเบาเลยนะ น้ำคือข้าวซ้ำนะเดี๋ยวนี้
ปิ้นไปทำบุญน้ำแน่
บ่เลยเขาเจ้าอยากเบิ่งผ้าแดง เมื่อน่ะเขาเจ้าเห็นบ่คัก
เปิดตู้บ่
ทางในน่ะรับศีล
อร่อย ทั้งในทั้งในกำลังสุกเลย
อืมสุกเลย
ก็ได้เนื้อมาแต่ฉัน
มาแต่น้ำลุงวัน
ภาษาวันนี้ เราเห็นยัง
อยากมาแต่
แล้วเอาศีล
มาแต่นั้นดู
แล้วมาแต่
อืม
เห็นยังบันดู
โอ้ยจะจับป้ากันนี่แล้ว
อืม
ไผ่ปลาไผ่
ห้าง
เออ
ลูกเรา
ลูกเล่ามันน่ะดู
แม่ไผ่
บ่มีลุง
ใช่แล้วนะเด้ ลูกเอากับเมียเราน่ะเด้
หมูปลาไหม
ถึงมาประจัง
บ่
ถึงมันประจัง
ถึงนั่น
งานเนี่ย
ถึงถึง
ถึงถึงถึงลูกมันยา
ผู้ชายลุง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ปลาไผ่บัน
ปลากระเมีย สุกเล็ก เด้ปะ เอา
ปลากับเมียเรา
เออ
กินเด้อเนี่ย
ลูกเราลูกเมียเรานั่นแม่นเล่าดอก
ปะเบิ้ลแม่ปะ
ปลากับเมียเรา
เบิ้ลแม่ปะ
เมียแต่ว่าลูกเราน่ะ
ปลากับเมียมันนะ
เออ
เออปลากับเมียเรา
คือว่าอันบ่ลุงคือว่าเราปลาเมีย
ลูกเราป้า
คิดว่าปลากับเมียปลา
เราบ่ได้ป้านั่นนะ
แล้วอยู่ไผอยู่มันชื่อ
มันซื่อๆป้า
อืม
มันขึ้นมาในประเทศเนาะ
ปลานุ่ยเอาอีกไหมปะ
ของอะไรแก่เสือ
ยังเสียนกินนั้น
แกงหน่อไม้อืม
สีเนาะอิ่มก่อนแล้วไหม
กินกับคุณอิ่ม
เมนูต่อไปพี่น้องเอ้ย
ทอดแล้ว